สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมครับบักจอย Channel ครับ วันนี้มาพบกับ บักซีครับบักซี นะครับวันนี้ทำสีท่อครับ นี่ครับ ทำสีครับใช้สีดำด้านครับ กองฟอกครับ กันร้อนครับ กองซุปเปอร์ครับ ช่างครับช่าง ยิ้ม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 เลย <laughs> นี่ครับ ผมได้ ล้างตากแดดได้ไหมครับ นะครับเป็นท่อเดิมครับ อันนี้ของช่างซินครับ เงือท่อครับ ล้างขัดเรียบร้อยครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับเมื่อกี้โทษทีครับนี่ครับ มันเป็นรอยสกปรกเลยครับ ครับเดี๋ยวจะทำสีดำให้หมดเลยครับ นี่ครับผมสีที่ผมจะพ่นครับเป็นสีดำด้านครับของฟ็อก โฟกัสโอเคครับไปครับเราไปพ่นกันเลย นี่ครับ ท่อนี้รูยึด2ตัวนี้เป็นท่อของ R400 เดิมๆนะครับผมได้ไปเชื่อม2น็อต2ตัวครับ เป็นตัวเมียครับเพื่อใส่กันร้อนของซูเปอร์คัพครับ <coughs> นี่ครับ ลงบางๆก่อนนะครับ ครับ บางๆครับทีละนิดทีละหน่อยครับ ยังรีบครับแดดดีครับวันนี้ร้อนดีครับ โคตรร้อนเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวพอแห้งแล้วก็ไปพลิกอีกด้านหนึ่งเลยนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกันเลยครับ ครับนี่ครับท่อ พ่นเสร็จแล้วครับ
ตัวอะไรตัวตี
ไอ้ยากล้องไม่โฟกัสเลยครับ
มึงตาได้ยันทีครับ
นี่ครับ เสร็จแล้วครับนี่ครับซูซูกิครับ ท่อเดิมครับนี่ครับผมได้โปะกาวไว้ที่ โรยเชื่อมน็อตครับ ที่จะใส่บังโซ่ซูเปอร์คับครับเพราะว่า มันรั่วครับ
มันใกล้ครับ
นี่ครับกันร้อน กันร้อนซุปเปอร์คับบังโซ่ครับกันร้อน
มันใกล้ครับ
นี่ครับ เดี๋ยวจะใส่แบบนี้ครับ เดี๋ยวกันร้อนก็ทำสีครับเดี๋ยว ไปดูกัน
ตังไม่มี
ใส่ท่อเลยถ้าจะใส่ท่อครับก็ต้องใส่ไอ้นี่ก่อนครับ ไปกินขอท่อครับนี่ครับ ก็ไม่เอาเลยจิต
เอาตัวปลามาส่งน้องเว้ย ก็ส่งมาน้องเว้ยตัวเมีย
อ๋อ
ตัวบอยเลย
นี่ครับ เดี๋ยวใส่ยากหน่อยหน่อย
ไอ้ตัวขับทะเล
ครับเดี๋ยวไปดูตอนยึดเสร็จกันเลยครับ ครับเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง ฮะ
ขับทะเลเราไปขับเนี่ย เราไปขับเสร็จแล้วเลย
ครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ
ขับทะเล